สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel นะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋ามาเฮ็ดบุญค่ะพี่พี่น้องมาเฮ็ดบุญด้วยจ้ะเฮ็ดบุญวันต้อนรับปีใหม่นะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่วัดพานามาซิตี้นะคะหรือว่าพุทธแสงธรรมพานามาซิตี้บีชฟลอริดานะคะ ก็เอาบุญมาฝากกันค่ะนะคะ เดี๋ยวมาตามดูว่าเขาจะทำอะไรกันมั่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปา Poona USA ไหวงามๆเนาะไหวงามๆไหวงามๆสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA นะคะ วันนี้ค่ะพี่น้องจ๋ามาเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องมาทำบุญวันขึ้นปีใหม่ที่วัดพุทธแสงธรรมนะคะพานามาซิตี้ฟลอริดานะคะ มีญาติโยมก็มากันเยอะเลยนะพี่ดูสิญาติโยมก็มากันเยอะเลยนะคะ อาจารย์ก็มากันเยอะก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาบุญมาฝากมาดูกันค่ะว่า
ยังไม่ได้รับ
อ่า
ปฏิทินนะอยากจะร่วมทำบุญ
อ่าเขาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวัดวันนี้นะคะ มาดูนะคะ โอเคค่ะ ติดตามกันค่ะ
ที่
อาลังรัตนันตยะนุภาเวนรัตนันตยะเตจะสาธุโนจะโภคะพุทธิจะยะสวัสตวัสสาจะอายุจะชิวสินติภวันตุเตอา ทิคุณเห็นสวิชโยธัมโมโลเก
พี่ หนูถ่ายกล้องหนูลืมหันมาหาพวกเรา หนูหันไปทางโน้นหนูไหว้ทั้งสามรอบ
ยังก็ไหว้ไหว้อยู่อะทำไมไม่เห็น หันกล้องตั้งแต่ ตายแล้ว
ค่ะตัวคนเดียว You drop the money. ฮะ โอ้ขำขำตัวเอง ขำขี้แตกขี้แตน
แล้วก็ขอให้ธุรกิจ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
ที่คิด
เราขึ้นไปข้างบนวัดกันไปถวาย ไปถวายข้าวกับพระอาจารย์กัน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบนคนเยอะ
นั่นเลยอ่ะ
สวัสดีปี สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ หนุ่มหล่ออันนี้หนุ่มโสดนะคะ มามาดูกันข้างใน
นี่พักหลอกนี่เด้อยุ่งไตเด้อ อันนี้ไหมอันนี้ไหมไปอุ่นให้เพิ่นก่อนไปจังไหนบุญมาแต่เช้าหลาย
โอ้ยทำงานละ ต้องรอ
อุ่นบ่
อย่าให้มันยุ่งยากไหมล่ะ
เย็นเย็น
สวัสดีปีใหม่ด้วยจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ อยู่ดีมีแฮง
ปีนี้จะขึ้นต้นไม้เนาะ
ปีหน้ายังสิขึ้นจ้ะ
อีกสิบสองเดือน
ถวยเลย เอาล่ะแต่ก็เป็นน้ำสวย หนึ่งสองสาม
สาธุ
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายนามันตนายนาวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายะสัจจิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะ
โอเค เราจะไปดูอาหารกันนะคะ เนี่ยพวกนี้มีพวกฟิลิปปงฟิลิปปินส์ทั้งนั้นเนี่ย มาดูอาหงอาหารกันค่ะ เนี่ย Happy New Year สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยกันไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห
มันต้องมันต้องชาร์จอยู่แล้วแหละเพราะว่าของมันของเราได้มาแล้ว
Happy New Year อาหารมาแล้วค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ น้ำน้ำน้ำรู้เสียว รู้จะกินเขาคนขาถึงหมัก ปลาทูปลาทูเขาเอาอันนั้นมาเล่นหนู
ข้าวนี่ถ้วยข้าวก็อยู่นี่
หนูไม่ค่อยมาทอดจ้า แล้วแว่นหนูหายไปไหน
โอ้คือแข็งดีแต่นมไม่ใหญ่เลย
อืม
วิ่งหน้าวิ่งหลัง
อันนี้มันปลาทูปลาอะไรอ่ะ
ปลาทูค่ะ อาจจะเป็นปลาทูเค็มมั้งดูท่าทาง
มันไอ้ที่ช้อนที่ตัก
เอาหยิบ หยิบที่ละนอที่ละยอด ยอด คุยโลดนะเชื่อเยอะเลยพุ่มโลดนะ
บ่เอาจังซี่ล่ะ หยิบหลายมัน แกงอะไรผัดแกงหน่อไม้เหรอ เออไม่ได้แกงผัดผัก ไม่ไอ้นี่ ไอ้น้อย อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยปลาทู เค็มนะมั้ง
เขาเรียกปลาทูปลาทูหางแข็งเลย
ทำไมไม่มีข้าว ข้าวมีแค่นี้เหรอ ใครมีข้าวหรือยังอ่ะ
เอาเอา
ไม่ไม่ถ้าประเวนเอาไปเลย
เอาหน่อยเดียวเอาหน่อยเดียวเพราะว่ามีเล็กขนม พอแล้วพอแล้วนี่
ผัดไทยผัดไทย
โอ้โห อันนี้จะบอกให้นะอร่อยมาก
ได้ระบบเขาเอาไหมพอจะเอาทัพเปอร์แวร์
ขอจะอันแน่ ต้องเอาผักซี่ อืมใบใหญ่เนาะ
มันคือใบใหญ่พี่
ใบเนี้ยก็เอาผักซี่
เรามานั่งตรงไหนกันดี เราไปนั่งตรงไหนกันดี
นั่งที่โต๊ะนั่นแหละ
มามานั่งตรงโต๊ะนะ มานั่งตรงโต๊ะตรงนี้
ไปนั่งโต๊ะนั่น
ขอบคุณค่ะ มามามาพี่มานั่งนี่
Happy New Year พี่เล่นเป็นไง
พี่ไหน มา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 แกโอเคแกขึ้นแล้ว
โอ้โอเคค่ะ อยากไปตั้งโต๊ะดาวแล้วพี่วันนะ
What kind of fish? โอ้นึกว่าผัก
นึกว่าผักไอ้นั่น
มาทานข้าวกันค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าเป็นสาว เจ้าเป็นคนจังหวัดไหนนี่
มุกดาหารค่ะ
อ้าวสาวมุกดาหารสมบอก
มุกดาหารที่บ้านผู้
โอ้สาวมุกดาหาร
อยู่บนเขา
โอ้ยสวัสดีค่ะ อันนี้สาวโคราช อันนี้สาวโคราชนะ
นึกว่าจะมา
ว่าจะบ่มาแล้ว สาวโคราชอุ้ยคือตาหักเนี่ย มันมันอวบอ้วนสมสมบูรณ์นะยันนะ
อยู่ดีกินแซ่บ
อยู่ดีกินแซ่บมันตูดออกแล้วนั่น สาวโคราชบอกสาวอุบลนะคะ บ่ข่อยกินแล้ว กินมาแต่บ้าน นี่แผนกล้างล้างล้างสะอาดจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยพยาบาลนะพยาบาล
มาช่วยวัดทุกอาทิตย์
นางพยาบาลนะคะ นางพยาบาลมาจากประเทศไทยนะคะ ทำงาน
หันหน้ามาหน่อยสิคะ
ไม่ใช่นางพยาบาลมาจากประเทศไทยนะคะ น้องเป็นพยาบาลนะคะ เห็นไหมทำงานหนักเป็นพยาบาลแล้วต้องมาทำมาช่วยวงช่วยวัด
เป็นนางพยาบาลเป็นอยู่หัวหน้าตึก
เนี่ยหัวหน้าตึกด้วย เห็นไหมมาอยู่เมืองนอกเนี่ยทำทุกอย่างนะคะ มาล้างส้วมด้วยจบหมอก็ล้างส้วมนะคะ <laughs> มาอยู่เมืองนอกนี่ทำทุกอย่างนะคะ ไม่ได้เป็นคุณนายเหมือนเมืองไทยนะคะ ชีวิตเมืองนอก
ใช่แล้ว ปากกัดตินทีที
ปาก
สั่งลูกน้องสั่งสั่งสั่งยืนทำไปหมด
<laughs> นี่ไปร้านหมอฟันโอเค ไปทำฟันเสร็จหมอถูพื้นเองน่ะ หมอฝรั่งอ่ะ อยู่อเมริกาเขาทำกันอย่างนี้น่ะ
เมืองไทยนะมีคนช่วย คือเป็นบอกเลยว่าหมอกับหมอหมออเมริกากับหมอไทยแต่ว่าหมอไทยจะมีตั้งแต่พยาบาลช่วยผู้ช่วย เอดคนงานล้างจานแต่อเมริกาทำเองเก็บเอง
ทำเองกันหมดเลยนี่งงนี่ไปทำฟันเสร็จ เวลาหมด หมอได้ไม้ม็อบมามาถูพื้นเฉยเอ้า โอ้ดีจังเลยหมออเมริกาเนี่ย
จริงๆค่ะ
จริงเลยสุดยอดมากเลย
ระบบไทยนะต้องช่วยทุกอย่าง
ใช่
ต้องไปถ่ายคุณครู
จะมาช่วยกัน
นี่ครูเอกภาษาอังกฤษนี่มาจากกรุงเทพ
คนนี้สวัสดีค่ะ
กรุงเทพที่ไหนอ่ะ
อันนั้นก็ต้องห่วง
มาแอบถ่ายนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
มีแอบถ่าย
อันนี้ไม่ค่อยสวยแล้วลูกมันดำ
ไม่เป็นไร
ถ่านมันหมดคุณหมอ
มันไม่อยู่ที่หน้าตา มันอยู่ที่รสชาติ
โอ้รสชาติรสชาติดีมาก
มันที่รสชาตินะคะ ไม่ใช่หน้าตา อย่าไปมองกันหน้าตานะคะ เอาอร่อยป่ะพี่
เราเรา โดนไปไหนเนี่ย
มันแอบมันแอบกินข้าวเอ้ยจกข้าวเหนียวปุยปุยแล้วนั่น
ไม้
ก็บางหนาเนี่ยกินข้าวกับซุปหน่อไม้
พนักงานขายหมูแดงค่ะ
พนักงานขายหมูแดงนะสวย
คนปิ้งบอกให้แถมคนขายบอก shut up คนปิ้งบอกให้เขาไปตลาดอ่าบ่ต้องมาขายน้ำดอกขายเอง
แล้วคนขายบอกว่าไง
คนขายบอก shut up
Shut up.
ไม่ต้องพูดมีหน้าที่มีหน้าที่ปิ้งปิ้งขาย
คนปิ้งคนปิ้งหมูบอกว่าแถมก็มาแต่อีหลาแถมก็ไป
แต่แต่เวลา
คนคิดตังบอกว่าหุบปากอย่าเว้าไหลว่าซั่น
หนูหนูขายเองเขาบอกหนูขายเองเขาบอก
อย่าจะเว้าไปไกลๆอย่าจะมาหนีข้อยขายเอง
โอ้เข้าท่าเลย
เอาไก่มันน่ากินดีแล้วเนาะไม่ได้ใส่สี
เนี่ยมันกล้ากินเลยบ่อย่าว่าสิบ่งามเด้อนั่นน่ากินค่ะ
ไม่ได้ใส่สีนะคะไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ผงกะหรี่ไม่ใส่อะไรเลย
นี่สีสวยนะป้าน่ะ
เพราะท่านด็อกเตอร์ทำให้ค่ะ
ท่านด็อกเตอร์เหรอ
อ่ามีน้ำมันหอยมีสับปะรดสับปะรดสดๆนะคะห้าลูกมีน้ำตาลตาลน้ำตาลเลยน้ำตาลปี๊บ้
โอ ยดูสิ
ท่านด็อกเตอร์ทำให้ค่ะ
เห็นไหมสีสันสวยงามนั่นน่ะ
อ่า
โอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเมนูหน้านะคะ
Yeah, yeah.
How are you doing?
Yeah, all right, pretty good.
Happy New Year.
I thought you were buying something. I thought I didn't realize you're doing something picture.
No, I'm yak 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 yak. โอ้ย She turned around, I'm scared.
All right.
Huh? What you what you order?
Uh, quick chow soup, noodle soup.
Noodle soup?
Yeah,
Oh, you order kway teow.
yeah.
You guys working tomorrow?
Uh, I'm not. I'm, I'm supposed to be working, but I'll be off.
What about last uh, Thursday? Do you do you
I was out on vacation in Virginia.
you know what?
I was in Virginia.
Thurs Thursday we open, right?
Yeah.
I think like early morning, like a six at six
Oh yeah.
is
Really?
is there
Oh yeah. Imagine. Thursday's dead.
is there
Nobody here.
no money there, no one except us.
Thursday morning?
Yeah, and then uh, like uh, nine, ten o'clock, eleven, twelve, we pick up a lot of people more. We pick up more people.
Yeah.
They
Yeah.
they buy alcohol and champagne. We bought we saw a lot of champagne.
Yeah.
Yeah, because it's New Year Eve.
Unreal. Huh.
Yeah.
No, I, I just got, I was on vacation up in Virginia with my daughter and son.
Oh, how the how about the
Yeah. My mother's over there. She's in Virginia.
oh yeah?
Yeah. Uh, I don't know how many miles away, forty minutes away.
Oh yeah.
Yeah.
So how's your New Year?
Yeah.
Good.
Okay. No, I do nothing. I fell asleep.
Oh, that's good. That's good.
The next day I drove.
Oh really? I thought you drove over there.
My, my son my son drove his car uh, down to uh, Gainesville, uh, Georgia.
Ah,
And then from there I took from Georgia on.
right.
I drove.
Mm. Wow.
Yeah.
Yep.
Yeah. Yeah.
That's good.
Yeah. I'm glad to be done.
Situation situation like this, better stay home.
Yeah. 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 Really. I can't drive no more.
Yeah.
I used to drive forever.
Yep.
I, I fall asleep now, even just drive.
I know. I know. I used to.
<laughs>
When I get older and older, you know, everything has changed a lot.
Yeah.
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 All right. Happy New Year.
All right.
I see you tomorrow then.
Thanks. Appreciate it.
See you tomorrow.
Yep.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้แฟนตัวจริงนะคะ แฟน YouTube ตัวจริงนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ She don't remember me, I know.
No.
You don't remember. สบายดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อันนี้คนเก่าคนแก่มาอยู่กันนานนานมากนะคะ อาหารขายดี they they have very good selling over here. People waiting the line and you know that's awesome.
Everything's so good.
It's so good, yeah, and cheap and so good and you know that's awesome. อะไรนะคะ ฮะ จำไม่ได้ เอ็น มาดูนะคะ อาหารขายดิบขายดีเรียงแถวกันเนี่ยเรียงแถวเนี่ยเรียงแถวเนี่ยมานั่งรอแถวสั่งอาหารกันเนี่ย ขายดิบขายดีมาก Can I put it here? Can I leave it here? มาดู อันนี้ทอดกล้วยนะคะ อันนี้สาวสาวอุบลกับสาวจังหวัดไหนไม่รู้ทอดกล้วยอยู่เนี่ย
สาวนครสวรรค์ค่ะ
สาวนครสวรรค์ สาวอีสานกับสาวภาคกลางกำลังทอดกล้วยอยู่ คนคนเขาปั้นกล้วยนะคะ
คนหนึ่งคนหนึ่งทอดคนหนึ่งเขี่ย
เจ้าเฮ็ดหยังกิน ฮะ เจ้าเฮ็ดหยังกิน ข่อยตำหุงมาจานไงข่อยถวายพระไปเบิดละ
ดีแล้วแหละ
บ่มีผู้ตำอาจารย์ว่าบ่มีผู้ตำวันนี้พอดีข่อยตำมาพอดี
เออ ดีกว่า คนเขาไปไหนหมดล่ะเขาก็เตรียมตามเมื่อเช้าเนี้ยน้อยอ่ะ
เดี๋ยวสิโอ้ย
มันมันยุ่งไงเมื่อเช้าก็เลย ต่างคนต่างยุ่ง เออใช่ มันวุ่น ข่อยก็มาแต่เช้า
บ่มาแต่เช้าจ้ะ นี่ค่ะวิธีทอดกล้วย ได้ไม้ตะเกียบเนาะ อันนี้เป็นอาวุธพิเศษใช่ไหมพี่
ฮะ
อันนี้อาวุธพิเศษใช่ไหม
ใช่พิเศษเลยค่ะ
ไปได้มาจากไหนเนี่ย
สองอันนี้
ไปได้มาจากไหนอะ
ค่อยเออ เขาก็ไปตามตลาดเอเชียนั่นแหละ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห
มันคอยเขี่ยมงั้นมันติดกัน
ทำคนเดียวนี่ไม่ไหวเลยเนาะเนี่ยต้องมีคนช่วยเนาะ
ก็ทำได้แต่ก็ช้าหน่อย
ใช่ไหม
เอาวัดดีนั่นเป็นไหน
อุ้ยสวัสดีจ้ะแม่อยู่ดีไหมแห้ง นี่ทอดกล้วย นี่มาดูค่ะแผนกอาหารตามสั่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมมายืนทรงยืนสั่งขายดิบขายดีจริงๆเนาะอาหารตามสั่งเนี่ยแผนกสั่ง เนี่ยมีทั้งคนฟิลิปปินส์คนเวียดนามคนเนี่ยนะคะ อร่อยไหม It's good.
Mm. Oh yeah, got everything.
Huh?
Yep.
It's good?
Mm-hmm.
It's your favorite, huh? It's your favorite, right?
That's why I order all the time.
You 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 came here every Sunday?
Um, well, almost every Sunday. I didn't come by last Sunday.
All right. Oh yeah.
But every Sunday I'm here in Panama City, I get. I come here.
Mm-hmm. Yeah.
Mm-hmm.
หนุ่มโสดนะคะเนี่ย เมียเป็นคนฟิลิปปินส์โดนเมียทิ้ง มีลูกสองคนลูกจบมหาลัยหมดแล้ว I I tell them that you are single guy.
<laughs>
หนุ่มโสดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นอันว่ามาทำบุญเสร็จเรียบร้อยกันเนาะพี่น้องเนาะยืเอินกะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในวันปีใหม่นะคะ นี่พี่ๆเขานะคะอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า รวยรวยเฮงเฮงนะคะ
เดี๋ยวจันเดี๋ยว
ขอสวยๆเหมือนเจ้าของ
นี่สิพี่เขาบอกขอให้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ
ขอให้
รุ่นนี้รุ่นนี้มาอยู่นานแล้วนะคะ รุ่นรุ่นก่อตั้งนะคะ นี่ค่ะ
เฮ้ย รุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิก นี่ค่ะกลับมาอยู่เมืองนอกกับมีความสุขกันยังสิเนาะพี่เนาะมันมันเหมือนเหมือนบ้านเฮาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เลยไม่ค่อยอยากกลับเมืองไทยกัน เพราะว่าอยู่
คนไทยไปอยู่ไสก็อยู่นั่นแหละม่วนอยู่หมองอันลาบ่มีดอก
จ้าแมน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 อีหลีเนาะ
ม่วนอยู่ไสก็ม่วน
จ้าก็อยู่ดีมีแฮงกันสุขทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะก็เอาบุญมาฝากกันนะคะพี่น้องเด้อ